กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Edit Special Force นะครับผม ก็มารีวิวปืน Uzi Devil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  โอเค พวกกูใช้งานได้อยู่ Devil Uzi ก่อนจะเล่น Uzi ไอสัตว์กูแนะนำเลย ต้องปรับเมาส์ อ๋อ40อยู่แล้วล่ะ ต้องลงไปอีก ไอสัตว์ เพราะปืนแม่งคุมยากมาก30เลย ได้อยู่ ปรับเมาส์ลงเลย เข้าเล่นละ มันคงจะแค้นอะ ประมาณนั้น ประมาณตรงนั้น ประมาณตรงนั้น ไอ้สัตว์เอ้ยหายไปไหนวะ โถ โถ ปะโถ ปะโถ เอ้ย ไอ้ถั่วงอก ไอ้ถั่วงอก เอ้ย มาดิ โอ้โถ มึงเล่นสไนทำไมวะ เขาให้มาเล่นกลเนี่ย ไอ้ประวิตรกูแม่งแค้น ประวิตรกูแค้น โอ้โห ไอเอเอแม่งยิงอีก ขอใส่หน้าหน่อยเฮ้อะ ขอใส่หน้าหน่อยเฮ้อะ ได้กลับไปหรือไม่ต้องมารุ้นกันนะจ๊ะครับผมไอสัตว์กูเปิดดูรายการอยู่ด้วย รายการอะไรก็ไม่รู้ ไอสัตว์ ได้เงิน 50,000 กลับบ้านต้องมาลุ้นอะไร ไอ double A ไอ triple A นี่ triple A triple A โอเค ไม่ใจเลย ใจเฮียอะไรครับ เฮียใจใช่ไหมเฮียมาดวลกับผมเนี่ย ผมก็ใจ มาเด มาเด วิ่งมาเด ผมตายแล้วเฮีย ไอสอดไอ ประวิตร ไอประวิตร ไอประวิตร ประวิตร ประวิตร โอเค เนี่ย ปรับเมาส์ช้าดูดิ ไอสอด เอ้ย ไอสอด ไอสอด ประวิตร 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 ประวิตรชิดชอบ ประวิตรชิดชอบ ชอบกูไหมมึง ประวิตร รีบอ่ะปะโถเอ้ยพิมพ์มัวแต่พิมพ์มัวแต่พิมพ์ เสียเวลาทำมาหากินยะ นรชนคนทรชน นรชนคนเดรัจฉาน โอ้โห แบบ ใครแบบ ดูคลิปเอฟกูอยู่แล้วก็ ใจดีสนับสนุนได้นะ อยากได้ในนี่มากเลย Uzi Gen 2อ่ะ อยากเล่นมากเลยสัตว์แต่ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลย ไม่มีตังค์เลยสัตว์ยุคโควิดเนี่ยไม่มีตังค์เลย อยากได้อยากเล่นอ่ะ โอ้ สัตว์อยากเล่น Uzi Gen 2ว่ะ โอ้ยน่าน่าโอ้นั่นน่ะโอ้ โอ้นั่นน่ะเออเออนั่นน่ะ โอเคโอเคโอเค โอเค ลาสสัตลาสสัต ลาสสัตลาสสัตโอเค ตรงนี้เหมา3แล้วก็เราก็ใช้ความฉลาดนะครับผมเฮ้ยไม่ออกว่า โอเค4ตรงนี้โอเค ประวิตร ประวิตร นาฬิกากูมันริบเหมือนกับท่านประวิตรพวกมึงคิดสักนิดก่อนจะยิงกูอ่ะเอาโถ กูยิงไปแบบ เลือดเหลือหนึ่งแม่งปาระเบิด อ่ะ ไอจาแบงค์ไอสัตว์จาแบงค์เอวีโถ เนี่ย ไปทำงานลูกพ่อ โอเค จังหวะนี้สวยงามมาก มีคนตอดเป็นขี้เลยนะ เอ้ย โอเค สกิดพี่เนี่ยมีตายนะมีศพนะสกิดพี่อ่ะ ได้ลงแล้วคลิปนี้ได้ลงแล้วยังไงกูก็ลงแล้ว3เทคแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว เฮ้ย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  วัดกันหน่อยวัดกันหน่อย โอเค สวยงามมากอีกตัวมันยิงอยู่ไหน โอเคเอาระเบิดไป Let's go รถที่กูนั่งน้ำมันฟอร์มแต่สาวๆเขายังฟอร์ ยงไปฟังรถฟอร์บอกให้เธอถอดยูนิฟอร์ม ทุกคนซิง alone ไม่แต่ตอนมึงอยู่ alone Yes hey gas money Let's get run น้องการค้างปะ การไหนสัตว์การจนาล่ะการจนาพิเศษเหรอ โอ้โหแบบกระสุนมันเยอะมันน่าเล่นอ่ะอูซี่เจน2อ่ะ ใครก็ได้นะ สนับสนุนหน่อย support หน่อย รถที่คุณโอ้โห ไอ้นรชนคนเหี้ย เดี๋ยวหาที่หนึ่งก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะไปเสิร์ฟหน้ามัน มันต้องวิ่งมาทางนี้แน่ ไม่วิ่งทางนี้ก็ทางนั้น อ้าว อ้าวอ้าว บังอาจเล่นสไน อ๋อไอสัตว์ โอ้โห20ตัวดิขอ20ตัวดิมึงอย่าเพิ่งปิดคลิป คลิปกูต้อง20ตัวขึ้น ยิงไม่ได้เลยไหมวะ ก่อนจะลงคลิปกูต้อง20ตัวขึ้น โอเค ประวิตรบอกยิงไม่ได้ โอ้โหโถเอ้ย double A สัตว์ triple A ดิ แม่ง A 3ตัวกูต้องหานี่ก่อน จ่าแบงค์ กูต้องยิงแม่ง จ่าแบงค์ จ่าแบงค์ตายยังวะ ได้ยินเสียงจ่าแบงค์ว่ะ โอเคโลกเมื่อกี้โลก ไอ้ห่าเกือบตาย โอเค โอเค22ตัวครับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าเป็นปืนอะไรฝากติดตามเป็นเกมอะไรนะครับผมไปบายบายล่ะฝากกดติดตามให้ถึง1 ล้าน sub ด้วยล่ะไปล่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ baby กุส baby กุส